สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีครับในสัปดาห์นี้นะบอกเลยว่าพิเศษและห้ามพลาดมากๆครับเพราะว่าวันนี้เราจะไปรีวิวเราจะไปทดลองขับ All New Toyota Camry นั่นเองครับรถคันนี้ก็เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้นะครับอย่างที่คุณผู้ชมอาจจะได้ชมคันจริงกันไปแล้วใน2สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ผมได้พาดูกันนะครับถ้าเราดูภาพโดยรวมของ All New Toyota Camry ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจเลยครับคือจะเป็นรถซีดานนะครับแต่ว่าจะตอบโจทย์เป็นสไตล์ครอบครัวซะมากกว่าคือมีพื้นที่ที่กว้างพื้นที่ที่โปร่งไม่ว่าจะเป็นแถวด้านหน้าและที่สำคัญคือแถวด้านหลังครับเพราะว่าบางทีถ้าเราเน้นแบบรถซีดานอะคือแถวที่2อะครับหรือว่าแถวด้านหลังหรือเบาะหลังอะมันอาจจะไม่ได้กว้างมากนักนะครับแต่ถ้าเราแบบเป็นคนชอบรถซีดานแต่อยากให้ อเนกประสงค์ตอบโจทย์ในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ที่เป็นแบบ feeling แบบมันสนุกมันแรงและพื้นที่แถวหลังหรือแถวที่2อะกว้างนั่งได้ทุกคนเลยหรือว่านั่งกันได้แบบหลากหลายรูปแบบอะก็คือ Camry ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเราเน้นพื้นที่แถวที่2อะคือเราจะมองไปทางพวกรถครอบครัวหรือว่ารถ SUV ซะมากกว่านั่นเองครับก็คันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเป็น All New ก็คือเป็น Model Change แล้วก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันแน่นอนครับการทดสอบครั้งนี้ว่า ประสิทธิภาพเขาเป็นอย่างไรนะครับและการใช้งานระบบต่างๆดีไม่ดีมากน้อยแค่ไหนครับแต่ก่อนที่เราจะไปชม All New Toyota Camry แน่นอนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารในแวดวงยานยนต์ประจำสัปดาห์นี้กันก่อนเลยครับ
อีซูซุโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด แสดงความยินดีกับทีมภาคเหนือกล้าศึกอาวุธไฟเกียร์ วรจักรเล็กเกียรติฉัตรชัย และยอดเทวินมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในการแข่งขัน Isuzu Thailand Championship 2024 รอบชิงชนะเลิศ รับถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมเข็มขัดแชมป์และรถปิกอัพ Isuzu D-Max Spark เกียร์อัตโนมัติทั้งหมด 3 คัน มูลค่ารวมกว่า 1,700,000 บาทไปครอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศอีซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ 2024 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันไทยไฟท์ 2024 ที่จังหวัดลพบุรีนะคะท่านประธานคะอยากให้ท่านประธานกล่าวแสดงความยินดีกับแชมป์อีซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพปีนี้หน่อยค่ะ
はい、まずいすゞタイランチャンピオンシップで、チャンピオンになりました、ノースリジョンの、皆さんに、お祝いを申し上げたいと思います。おめでとうございました。それとですね、これからセミあのタイランタイファイト、2024のですね、セミファイナル、ファイナルラウンドに、進んでいただきますので、ぜひそちらでも、勝ち進んでいただきたいと思います。11月、12月に、予定をしております。
ท่านประธานก็ขอแสดงความยินดีต่อผู้ชนะเลิศทีมชนะเลิศจากภาคเหนือนะคะและผู้ชนะเลิศจากภาคเหนือและภาคกลางสำหรับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศอีซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ 2024 ด้วยทักษะและความสามารถอันโดดเด่นของพวกเขาก็อยากให้พยายามอย่างเต็มที่ในศึกไทยไฟท์ 2024 ทั้งรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศที่จะมีขึ้นในไม่ช้านี้นะคะ
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ต่อยอดความสำเร็จของรถยนต์รุ่นพิเศษของ Yaris ATIV ด้วยการแนะนำ Yaris ATIV NIGHTSHADE เพื่อเพิ่มตัวเลือกสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบในความพรีเมียมและสปอร์ต กับการออกแบบใหม่ด้วยหลังคาดำ กระจกมองข้างสีดำเงา พร้อมไฟเลี้ยว สปอยเลอร์หลังสีดำเงา ล้อลอยปัดเงาสีโครมดำ ตกแต่งห้องโดยสารภายในด้วยเบาะนั่งหนังแท้และหนังสังเคราะห์สีดำ ตกแต่งด้วยด้ายเทากับทางเลือกสีภายนอกสีใหม่ สีเทาพร้อมหลังคาดำ และสีขาวพร้อมหลังคาดำ มาพร้อมกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมาย และอุปกรณ์ความปลอดภัยมาตรฐานและเทคโนโลยี Toyota Safety Sense กับราคาจำหน่ายที่ 699,000 บาท บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ขอบคุณความเชื่อมั่นจากลูกค้าที่มีต่อ Honda HR-V eHEV ใหม่ รุ่น Minor Change ด้วยยอดจองสิทธิ์กว่า 3,000 คัน ตั้งแต่ 10 กันยายนถึง 21 ตุลาคมที่ผ่านมา ครั้งนี้ Honda HR-V eHEV ใหม่ จึงมาพร้อมราคาแนะนำใหม่ เพื่อให้เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น โดยหลังจากที่ได้ประกาศราคาประมาณการไปเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมา มีลูกค้าให้ความสนใจลงทะเบียนจองสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เตรียมพบกับการประกาศราคาและเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Honda HR-V e:HEV ใหม่ ในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ โดยพร้อมให้ลูกค้าได้สัมผัสทั้งที่บูธ Honda ในงาน Motor Expo 2024 และที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ Great Wall Motor ล้ำหน้าไปอีกขั้น ด้วยการยกระดับมาตรฐานงานซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ ภายใต้ชื่อ GWM Certified Body and Paint เพื่อเน้นการพัฒนางานบริการหลังการขายให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ด้วยนวัตกรรมการซ่อมสีแบบสูตรน้ำที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยังให้ความทนทานในทุกสภาวะการขับขี่ นอกจากนี้กระบวนการซ่อมยังถูกออกแบบโดยคำนึงถึงความสะดวก รวดเร็ว ทันใจ และยังสามารถนัดหมายเข้าซ่อมได้อย่างง่ายดายผ่าน GWM Application เปิดให้บริการแล้วที่ศูนย์บริการนำร่อง GWM Certified Body and Paint ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งสิ้น 6 แห่ง โดยมีแผนจะดำเนินการขยายให้ครอบคลุมไปยังเขตพื้นที่ต่างจังหวัดต่อไป RÊVERSHARGER ผู้ให้บริการชาร์จ EV แบบครบวงจร ผนึกกำลัง Mercedes-Benz ผู้นำยนตรกรรมระดับโลก เสริมทัพเครือข่ายสถานีชาร์จ EV พร้อมมอบ Exclusive Offer ชาร์จ DC ความเร็วสูงแบบ Unlimited ไม่จำกัดครั้งฟรี 1 ปีเต็ม เฉพาะสถานีในเครือข่าย RÊVERSHARGER เอกสิทธิพิเศษสำหรับเจ้าของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ของ Mercedes-Benz ที่จองและรับมอบรถตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567 เท่านั้น บริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทยจำกัด มอบแคมเปญสุดพิเศษสำหรับลูกค้ารถยนต์ Mitsubishi หลากหลายรุ่น ที่นำรถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการ Mitsubishi ทั่วประเทศ ในช่วงฤดูของการท่องเที่ยว กับส่วนลดพิเศษณศูนย์บริการมาตรฐานของผู้จำหน่ายรถยนต์ Mitsubishi ทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567 เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดของแคมเปญได้ที่เว็บไซต์ mitsubishimotors.co.th BMW Motorrad ประเทศไทยเปิดตัวสมาชิกใหม่ในตระกูล GS 2 รุ่นล่าสุด BMW F900 GS และ BMW F900 GS Adventure มอเตอร์ไซค์ Touring Enduro เสริมตระกูล GS ในกลุ่ม Adventure ขนาดกลาง ที่ยกระดับสมรรถนะการขับขี่ออฟโรดและการขับขี่ผจญภัยระยะไกลให้ครบครันยิ่งขึ้น พร้อมน้ำหนักที่ลดลงไปถึง 14 กิโลกรัม ทั้ง 2 รุ่นยังมาพร้อมขุมพลังที่เหมาะกับเส้นทางออฟโรดด้วยเครื่องยนต์ 2 สูบแถวเรียงที่ล้ำสมัย และโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย โดย BMW F900 GS Style Passion ราคาจำหน่าย 649,000 บาท และ BMW F900 GS Style GS Trophy ราคาจำหน่าย 665,000 บาท
ถ้าเราพูดถึงข่าวสารในวงการรถยนต์ในบ้านเรานะครับ ช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่จะมีข่าวมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะแน่นอนว่าถ้าพูดตามตรงเลยนะ กระแสรถยนต์ในบ้านเรามันค่อนข้างฮิตอยู่เรื่อยๆ แต่มันก็จะมีเฟสของมัน บางอันก็จะเป็นขาขึ้น บางช่วงก็จะเป็นขาลง แต่ช่วงนี้คือเป็นขาขึ้นเยอะพอควรเลยครับ หลักๆแล้วก็คือจะมาด้วยรถยนต์ใหม่ๆนั่นเองนะครับ แล้วก็การตลาดหรือว่า ภาพรวมละกันของค่ายรถยนต์แต่ละค่ายเนาะ เพราะตอนนี้ก็การแข่งขันโหสูงมากๆครับ เพราะก็มีแบรนด์รถยนต์ใหม่ๆทยอยเข้ามาอยู่เป็นช่วงเป็นระยะเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็รอติดตามข่าวสารอัปเดตต่างๆอยู่เรื่อยๆนะครับ ในช่วงนี้จนถึงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนต้นธันวาคมอย่างเงี้ยคือจะแบบพีคสุดๆเลยครับ แต่นี่คือเป็นแค่ช่วงแบบพีคๆนะ แต่ถ้าเราไม่ได้พูดถึงช่วงพีคๆอ่ะก็ยังมีโอ้โหช่วงที่แบบต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ พูดถึงแบบความฮิตความฮอตของข่าวในวงการรถยนต์นะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ มีข่าวสารอะไรก็ตามที่แบบสงสัย หรือว่าแบบข่าวเกี่ยวกับค่ายนี้มีบ้างไหมมีอัปเดตบ้างไหมก็สามารถสอบถามคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เราก็มีสื่อช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ YouTube Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์ก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้ครับ ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่ครับ
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series. Gotta cross the line.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ความดุดันไม่ได้วัดที่ภายนอกเสมอไป คนจริงไม่ต้องทำตามใคร แข็งแกร่งได้จากข้างใน Ford Ranger แกร่งจริงทุกคัน ดุดันทุกสถานการณ์
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส
ถึงเวลา All New Toyota Camry กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน เราจะมาทดลองขับ ลองใช้งานระบบต่างๆ ลองนั่งเบาะหลังดูอัตราสิ้นเปลืองด้วย ว่าเป็นอย่างไรสำหรับคันนี้ เพื่อไม่สปอย เพื่อไม่เกริ่นอะไร เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาเต็มๆกันเลยครับ วันนี้เราจะมารีวิวและลองใช้งาน All New Toyota Camry เราจะมาทดลองขับ นั่งเบาะหลัง ลองใช้ระบบต่างๆ ดูอัตราสิ้นเปลือง และเปรียบเทียบกับ Honda Accord ด้วย การขับขี่ของตัว All New Toyota Camry ถ้าเราพูดถึงความเร็วนะครับ หรือว่าความแรงของคันนี้บอกเลยว่าเร็วและแรงใช้ได้เลยนะครับ คือถ้าเราเน้นการขับขี่นะ ไม่ว่าจะเป็นขับอยู่ในเมือง หรือว่าขับอยู่ในความเร็วต่ำความเร็วกลาง หรือว่าความเร็วสูงอะผมว่าคันนี้ตอบโจทย์ในทุกรูปแบบเลย คือถ้าเราขับอยู่ในเมืองหรือว่า feel แบบใช้ความเร็วไม่เยอะมากนักอะ ผมว่าอัตราการเร่งของคันนี้รอบของมันอะถือว่าเนียนอยู่นะ มันไม่ได้แบบพุ่งหรือว่ามันไม่ได้แบบชะงักอะมันรู้สึกว่าเวลาเราแตะคันเร่งอะ มันไปแบบเรื่อยๆเนียนๆแบบ soft ๆเลยอะถือว่าโอเคเลยนะ และถ้าเราอยู่ในความเร็วระดับกลางหรือว่าขนาดกลาง ถ้าตีไว้ก็อยู่ที่ประมาณ50ถึง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมว่ามันก็ไหลได้แบบโอเคเลยนะ ความเร็วผมอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ 1 2 3 ไป นะครับ เห็นไหม มันจะใช้เวลานิดนึงนะครับ การเร่งและก็การขับขี่ของคันนี้ถ้าเราขับอยู่ในความเร็วสูงอะมันจะตอบโจทย์หรือว่ามันจะเป็นสไตล์เหมือน character ของรถตัวนี้ก็คือไปทางพรีเมียมแล้วก็ luxury นั่นเองครับ คือถ้าเราถามว่ามันไปแบบ feeling แบบสปอร์ตขับสนุกไหมสำหรับผมมันยังไม่ได้ถึงจุดนั้นนะ มันจะไปทางเนียนทางแบบ soft ๆซะมากกว่านะครับ แต่ในเรื่องของความแรงนั่นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ Camry ตัวนี้แรงใช้ได้เลยครับอันนั้นหายห่วงเลย ที่ขับมาทั้งหมดเลยคือจะอยู่ในโหมดของ normal นะครับ ถ้าเอาหลักๆเลยคันนี้ก็จะมีอยู่ 3 โหมด normal eco แล้วก็ sport นะครับ คือถ้าเราปรับไปเป็น eco อ่ะและขับ แบบนี้คือแบบถนนโล่งๆนะ คือบอกเลยว่า feeling อ่ะมันก็จะแตกต่างกัน คือมันจะมีความหน่วงเข้ามาด้วยนะครับ ถ้าจริงๆอ่ะถ้าเราเน้นแบบขับประหยัดอ่ะคือ Eco อ่ะมันตอบโจทย์ ถ้าเราขับอยู่ในเมือง หรือว่าไม่ได้ใช้ความเร็วมากนัก แต่ถ้าเราขับอยู่ในความเร็วกลางไปถึงความเร็วสูงอ่ะก็ตีไว้แบบอ่ะ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วกัน คือจริงๆขับ normal ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ประสิทธิภาพมากกว่า แล้วมันก็อัตราสิ้นเปลืองหรือว่าตัวเลขการกินน้ำมันมันไม่ได้แตกต่างเลยครับ แทบจะ ไม่ต่างกันเลยด้วยซ้ำไปนะครับ แต่แน่นอนถ้าเราไปสปอร์ตนะครับ feeling มันก็จะแตกต่างกันสำหรับใครที่แบบเฮ้ยฉันชอบ Toyota Camry อยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้แบบอะดรีนาลินการขับขี่หรือว่า feeling ที่มันรู้สึกว่าแบบมันสนุกมันแบบมันเร้าใจอ่ะคือแบบสปอร์ตก็จะตอบโจทย์มากกว่านะครับ แต่แน่นอนว่าการที่เราใช้โหมดสปอร์ตมันก็จะกินน้ำมันมากกว่านะครับ แต่พูดถึงการกินน้ำมันนะครับ หรือว่าการประหยัดน้ำมันแล้วอ่ะคือ สำหรับตัว Toyota Camry นะจริงๆมันเป็นสไตล์ของ Toyota แทบจะทุกคันเลยนะครับ ก็คือตรงหน้าจอฝั่งซ้ายมือเนี่ยครับ มันจะมีอยู่ 3 ตัว 3 คำนะครับ Charge Eco แล้วก็ Power นะครับ เราสามารถดูได้เลยว่าเราใช้พละกำลังมากน้อยแค่ไหนนะครับ คือสมมติถ้าเราเหยียบคันเร่งอะ ไปแบบลึกๆเลยอะมันก็จะดิ่งไปที่ power นะครับ ซึ่งการที่มันไป power มันก็จะใช้พละกำลังมากกว่า เยอะกว่า ซึ่งก็จะแปลว่ามันกินน้ำมันมากกว่า แน่นอนถ้าไปถึง power แล้วอะมันใช้เครื่องยนต์ทำงานแน่นอนครับ ถ้าจะเอาให้แบบประหยัดอะคือเราจะต้องเลี้ยงแป้นคันเร่งของเราคือแตะให้มันแบบเบาๆหน่อย แล้วก็ให้มันอยู่แบบ Eco ไปกึ่งชาร์จนะครับ แต่ข้อดีของตัว Camry ตัวนี้คือแบตเตอรี่ของเขาครับ คือปกติถ้าเราพูดถึงรถไฮบริดอ่ะ มันจะกินแบตเตอรี่อ่ะ เยอะหรือว่าเร็วพอควรเลย เพราะว่าแบตเตอรี่อ่ะมันไม่ได้เป็นขนาดที่ใหญ่มากสักเท่าไหร่นะครับ คือเราแบบ kick down ครั้งสองครั้งอ่ะแบตก็หมดละ แล้วเราก็ต้องรอแบบ regenerate พลังงานกลับเข้ามาอีกที แต่คันนี้ถึงแม้เราจะ kick down สองสามรอบเหยียบแบบสนุกสนุกเลย เหยียบคันเร่งพอควรเลยอ่ะแบตเตอรี่อ่ะมันลดไหมมันก็ลดครับ แต่ว่ามันจะ regenerate กลับไปค่อนข้างเร็วครับ การเก็บเสียงของคันนี้ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ คือขับแบบ เอาจริงนะเงียบเลยคือเสียงลม เสียงจากพื้นถนน เสียงจากรถรอบๆเนี่ยคือแบบเอาตามตรงเลยนะ แทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับ ส่วน handling พวงมาลัยนะครับ การควบคุมต่างๆนะครับ ของตัว All New Toyota Camry นะ คือรู้สึกได้เลยว่า แม่นยำมากและมั่นใจนะครับ กระชับคือแบบเวลาเราควบคุมเนี่ยเวลาเราจะเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่าเอ้ยมันตอบสนองได้ เร็วและดีใช้ได้เลย และน้ำหนักก็ไม่ได้หนักเกินไปเลย คืออยู่ในน้ำหนักที่กำลังดีเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ช่วงล่างของคันนี้นะคุณผู้ชมผมถือว่าดีมากเลยนะ การเกาะถนนนะคือแบบเวลาเราเข้าโค้งนะ คือแบบรู้สึกว่ามันมั่นใจได้เลย แล้วมันรู้สึกว่าเนี่ยมันเกาะได้ดีเนี่ยยกตัวอย่างเลยเนี่ยครับ ผมขับอยู่ในความเร็วสูงพอควรนะรู้สึกว่ามั่นใจเลย และเวลาเราจะเปลี่ยนเลนอ่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกาะมัน firm อ่ะมันทำให้รู้สึกว่าแบบมันมั่นใจอ่ะคือเอาง่ายๆครับมันหนักแน่นใช้ได้เลยครับ และความสะดวกสบายโดยรวมนะเบาะนะครับ นั่งสบายเลยครับ คือถ้าเป็นตัว Camry แล้วอะระบบต่างๆ ในแง่ของเบาะมันมีให้เยอะครับอ่ะอย่างแรกเลยก็คือการที่ปรับเป็นแบบไฟฟ้ามี Memory Seat ให้ด้วย นอกเหนือจากนั้นก็คือมีลมออกด้วยนะครับ และสุดท้ายคือในเรื่องของทัศนวิสัยในการขับขี่ โดยรวมผมรู้สึกว่ามุมมองต่างๆ รู้สึกกว้างดีนะ คือ ถึงแม้เราจะกลับรถอะไรแบบนี้เสาเอตรงนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันบังหรือว่าแบบมันมีมุมอับใด ๆ เลยนะ
แรงทะลุ verse Isuzu X Series. Gotta cross the line.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive. ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ความดุดันไม่ได้วัดที่ภายนอกเสมอไป คนจริงไม่ต้องทำตามใคร แข็งแกร่งได้จากข้างใน Ford Ranger แกร่งจริงทุกคัน ดุดันทุกสถานการณ์
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส
ถ้าเราพูดถึงการใช้งานอื่นๆของตัว All New Toyota Camry นะ ถ้าเริ่มที่ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ หรือถ้าพูดในแบบเป็นกลุ่มก็คือ Toyota Safety Sense นะ อย่างเช่นนะครับอ่ะกล้อง 360 องศา เซ็นเซอร์เตือนการชนหน้าหลัง คือถ้ามีคนเดินผ่านมาเนี่ยก็คือจะมีสัญญาณเตือนแล้วนะครับ ระบบเตือนรถออกนอกเลนหรือว่าระบบที่เขาดึงรถให้อยู่ในเลนนะครับ อันนี้ผมว่าก็ทำงานได้ดี Blind Spot ก็มีม่านบังแดดด้านหลังก็มี อันนี้ก็ถือว่าโดยรวมผมว่ามันตอบโจทย์ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ Android Auto ก็ใช้งานได้นะครับ พื้นที่ Space โดยรวมด้านหน้าก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ช่องเก็บของต่างๆ ก็มีให้เยอะอยู่พอควร และสุดท้ายก็คือเสียงลมนะครับที่ผมบอกไว้ว่าถึงแม้เราจะปิดประตูอะไรก็ตามครับ มันจะมีเสียงลมเหมือนมันตีเข้ามาอยู่นะครับ คือถ้าผมนั่งอยู่แถวที่2อ่ะมันก็จะได้ยินอยู่บ้างนะ แต่สมมติถ้าคุณเหยียบแบบความเร็วสูงเลยอ่ะแบบ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปอ่ะคือด้านหลังก็จะได้ยินชัดอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ไหนๆเราก็พูดถึงเบาะด้านหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันอีกทีครับว่าเป็นอย่างไร เบาะด้านหลังของตัว All New Toyota Camry นะ ถ้าเราพูดถึงพื้นที่โดยรวมอะถือว่ากว้างใช้ได้เลย คือถ้าเราดูตรงเนี้ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้วยนะ คือแบบโหเหยียดได้สุดๆเลย สบายๆเลยนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะอันนี้คือแบบถึงแม้ว่าเราจะเอนอยู่นะครับ แต่ถ้าคุณดูพื้นที่เนี่ยคือแบบโอ้โห เหลือเฟือเลยนะ คือเยอะใช้ได้เลยครับ legroom ตรงเนี้ยของตัว All New Toyota Camry ถือว่า ใช้ได้เหลือเฟือสบายๆเลยครับ Headroom ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน และอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเบาะนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปอะเราสามารถ ปรับเอนได้ด้วยนะครับ คือเรากดจากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ควบคุมระบบต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิลำโพงเสียงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่จากที่ผมได้ลองตัวกลางนะครับ ที่ไม่ได้มีแบบไฟฟ้า ผมว่านั่งแล้วก็สบายเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ชันเลย อันนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับ แอร์ด้านหลังก็มีให้นะครับ แล้วก็มี USB Type C ให้อีก 2 ช่องครับ เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ด้วยได้นะครับ มันก็จะมีม่านบังแดดด้านหลังให้ และส่วนด้านข้างก็มีให้เหมือนกันนี่เลยนะครับ แต่ถ้าคุณดูตรงนี้อาจจะไม่ได้ตึงมากนักนะครับ สุดท้ายแล้วคือเรื่องการเก็บเสียงอ่ะ คือจากที่ผมได้ลองขับมาแล้วก็ลองนั่งจากตรงนี้แล้วนะ คือถามว่ามันเก็บเสียงได้โอเคไหมก็ประมาณหนึ่งครับ มันไม่ได้ดีเท่า ด้านหน้า เพราะว่าด้านหน้ามันจะมีพวก acoustic glass ด้วยนะครับ มันก็จะเก็บเสียงหรือว่าซับเสียงได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับด้านหลัง อย่างเช่นสมมติถ้าเราขับ แบบเหยียบพอประมาณอ่ะเราก็ได้เสียงเครื่องยนต์ได้ยินเสียงใต้ท้องรถหรือว่าถนนนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆครับคือถ้าพูดถึงเสียงรบกวนต่างๆอ่ะถ้าคุณเทียบด้านหน้ากับด้านหลังมันอาจจะไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าความแตกต่างอ่ะมันไม่ได้แตกต่างกันถึงขนาดนั้นครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 18.5 กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าคุณดูอัตราความเร็วเฉลี่ยจะอยู่ที่ 69 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถามว่าถ้าคุณเน้นประหยัดมากกว่านี้ได้ไหม สบายสบายครับ เพราะว่าการขับขี่ครั้งนี้เราอาจจะไม่ได้เน้นประหยัดถึงขนาดนั้น เพราะว่าเราก็เน้นทดสอบประสิทธิภาพของตัว All New Toyota Camry ถ้าเราขับแบบชิลๆสบายๆนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบตัวเลขการใช้งานจริง มันก็จะใกล้เคียงกับตัว Honda Accord เลยครับ ถ้าเราดูในเรื่องของวัสดุอะถ้าเราดูแถวด้านหน้าภายในอะผมว่ามันโอเคเลยนะ มันจะเป็นแบบ soft touch ด้านหลังอะก็ถือว่าโอเคเช่นเดียวกัน แต่มันจะมีจุดที่เขาพูดถึงก็คือเรื่องแอร์นะครับ หรือว่าช่องแอร์ด้านหลังอะคือจริง ๆ แล้วอะถ้าเราเน้นแค่การใช้งานแล้วเรามองข้ามมันก็โอเคครับ แต่สมมติถ้าเราเสียเรื่องในเรื่องของทรงความคุ้มค่า เพราะว่าถ้าเราจ่ายเงินอ่ะ1ล้าน5ถึง1ล้าน7ล้าน8แบบเนี้ยแล้วเราได้ช่องแอร์แบบนั้นบางทีมันก็จะรู้สึกแบบติดติดขัดขัดๆนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบสรุปกับตัว Honda Accord นะครับ ก็คือคู่แข่งโดยตรงของตัว All New Toyota Camry ตัวนี้นะ ถ้าเราดูในเรื่องของระบบออปชันต่างๆ แล้วว่าถ้าเราเน้นด้านนั้นเป็นหลักเทคโนโลยีอยากให้มันครบอะ All New Toyota Camry จะตอบโจทย์มากกว่า ถามว่า Accord มีให้ไหม มีให้อยู่แล้วครับ แต่สำหรับผมอ่ะมันจะมีระบบเดียวเลยแหละ หลักๆ เลยนะครับ ที่เป็นปัจจัยสำคัญเลยก็คือตัว blind spot นั่นเองนะครับ คือตัว Accord แน่นอนว่าที่เราทราบกันก็คือไม่มีให้นะครับ แต่ว่า Camry นี้มีให้ แต่ถ้าเราดูในเรื่องของประสิทธิภาพการขับขี่อัตราการเร่งความแรงอ่ะทั้งสองคันนี้คือแรงทั้งคู่ แต่ว่า feeling มันจะแตกต่างกันนิดนึง คือตัว Accord อ่ะมันจะให้ความสนุกแบบ อะดรีนาลีนมากกว่าเมื่อเทียบกับตัว Camry ไม่ได้แปลว่า Camry ไม่ได้ให้ feeling แบบนั้นนะ คือให้เหมือนกัน แต่ถ้าเทียบเลเวลแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะมากครับ แต่ว่าถ้าแบบต้องเลือกคันใดคันหนึ่งอ่ะเพราะว่าตัว Accord จะตอบโจทย์มากกว่าในแง่ของการเร่งการขับที่รู้สึกแบบอาจจะสนุกมากกว่า การเก็บเสียงก็เหมือนกัน คือ Accord อ่ะเก็บเสียงดีกว่า Camry เพราะว่าถ้าพูดถึงภาพรวมอะ Camry เก็บเสียงดี แต่ว่ามันแค่จะมีเสียงลมตีมาที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้คือนั่นเป็นจุดปัจจัยเดียวเลยที่ทำให้ Accord จะเก็บเสียงดีกว่า Camry นิดหนึ่ง พื้นที่ภายใน 2 คันนี้กว้างพอๆกันเลย แต่ถ้าคุณดูแค่เบาะแถวหลังอะเป็นหลักเลยอะถ้าพูดถึงความ High End อะ Camry แน่นอนว่าจะ High End มากกว่า เพราะว่าตรงที่วางแขนตรงกลางครับหรือว่าที่วางแก้วตรงกลางอะครับคือมันจะมีระบบควบคุมต่างๆเนาะความสะดวกสบายการนั่งผมว่าโอเคทั้งคู่ไม่ได้ชันทั้ง2คันเลยนะครับสุดท้ายก็อยู่ที่การออกแบบนะครับอันนี้ก็พูดตรงๆก็คือแล้วแต่ character แล้วก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านเลยครับเพราะแน่นอนความชอบของเราไม่เหมือนกันนะครับและถ้าเราจบที่เรื่องความคุ้มค่า คือจริงๆแล้วในแง่ของราคาทั้ง Camry แล้วก็ Accord ราคาใกล้เคียงกันเลยครับ มีแต่ตัวต้นนั่นแหละที่จะแตกต่างกันพอควรก็คือ Camry อาจจะถูกกว่า ก็จะแตกต่างกันอยู่หลายหมื่นอยู่พอควรเลยนะครับ แต่ที่เหลือแล้วก็จะพอๆกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราคุยกับทางเซลล์ได้โปรดีแค่ไหนดอกเบี้ยดีมากน้อยแค่ไหน อันนั้นก็อยู่อีกปัจจัยหนึ่งเลยเนาะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะดูการรีวิว All New Toyota Camry อีกครั้งหนึ่งนะครับ สามารถเข้าไปที่ YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์ได้เลยนะครับ ก็จะมีรถยนต์หลากหลายรุ่นรวมถึง All New Toyota Camry หรือว่าในขณะเดียวกันสมมติถ้าเราดู Camry แล้วแบบเอ้ยเป็นรถที่น่าสนใจ แต่ว่าอยากจะดูแบบอีกคันหนึ่งที่แบบสามารถเปรียบเทียบได้ นั่นก็คือ Honda Accord ก็สามารถเข้าไปดูได้เหมือนกันครับ ผมก็มีรีวิวทั้ง Accord ทั้ง Camry ไว้แล้วครับเผื่อคุณผู้ชมอยากจะได้เปรียบเทียบการตัดสินใจนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมเวลาของทอมมี่ก็หมดลงแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ